ขนมเมียนมา
นี่ลูกฝั่งนู้นมากะค่ะ
จิกกุงนะครับ
ร้านอีแม่นี่นะข้องมองยอดดิบได้
ติดใจเห็ดไม้ไผ่นะครับเนี่ย
กินเปล่าๆก็ได้นะ
ขายดีเนาะ
ขายดีอยู่
ตลาดสดนายบุญยืนพศสองสี่เจ็ดสี่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ทักทายคุณยังเจ้า
สวัสดีเจ้า นี่เราพามาเดินตลาดนายบุญยืนนะพี่ทิพย์นะ
ครับ
อยู่แถวหน้าด่านแม่สายเป็นการที่เราต้องแวะมาเดินทุกครั้งนะ
ครับ
เพราะมันจะมีของป่าจากฝั่งเมียนมาข้ามมาขายบ้านเฮานะเจ้า
ใช่
มีทั้งเฮ็ด
ครับ
ช่วงนี้เป็นรถด่วนเนาะเรามาดูกันว่ามีอย่างแปลกๆขายตลาดนี่กันนะเจ้าไปทิพย์นะ
ได้เลย
เหมือนเฮาย้อนไปติกาดหลวงเจียงตุงเลยเจ้ากันนี่นะ ไปเป็นชาวไทยใหญ่ชาวใต้ที่เปิ่นมาขายของนะ
ครับ
เยอะมาก
อ่าเริ่มมาก็มีโรตีใส่ไข่ โรตีถั่วลันเตาใส่กล้วยนะครับนี่ มีชานะครับ ป่ะก็ ตลาดแต่ละฤดูนี่ของขายจะแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหนาวฝนนะครับ ซึ่งจะมีความคึกคักแล้วก็ของก็จะแปลกตา และแต่ฤดูกาล
ช่วงนี้หน้าฝนนะ
ครับช่วงนี้หน้าฝนก็จะ
มาดูว่ามี
บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำ เริ่มมามีผลไม้มีลูกไหนนะครับ
เดี๋ยวลูกพ่อมันน่านะ
ครับ
ลูกพ่ออย่างก็ลูกคีดกันเจ้าน่ะ พ่อเจ้าพ่อใหญ่
ลูกท้อลูกท้อครับ ครับ นี่แล้วก็
เห็ดฟานนะตรงนี้นะ
ที่เห็นบ่อยๆนั่นก็คือน่าจะเป็นเห็ดฟานนะครับนี่
ฟานจากฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
อันนี้หนุ่มๆเลยนะ
เห็ดฟานเอกลักษณ์ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ
ถุงละร้อยซาวนะ ฝั่งนี้ก่อนเนาะ
ครับ โอ้นี่ขนม ขนมเมียนมา อ่ะ เดินดูของนะครับ มีผักกูด โอ้หน่อนะครับ อะไร
ลูกเนียงลูกเนียงก็มี
อ๋อลูกเนียงนะครับ
ปีกล้วยป่าโอ้โหผักเยอะมากนะ
ลูกเนียง
หน้าฝน หน้าฝนก็จะมีผักกูดเยอะ
ใช่
ที่เน็ตเรามันไปล็อกอะไร
หมากว้าว เอาว้าวนี่เปรี้ยวนะเนี่ย
ผมว่าจะเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวหน่อยอันนี้ก็เปรี้ยวนะมะกอก มะกอกเปรี้ยวอันนี้เป็นถั่วอ๋อนี่เป็นกำลังแก้ถั่วเนาะน้องถั่วอย่างครับ
พี่เป๊ะ <laughs>
ตัวอย่างคะนี่
นี่โถโถเปียบตาเสือ ไรเสือ
โทแปบตาเสือ ว้าว
แบบตาเสือเนาะ
ข้างในมันเนาะ
เจ้ากินเฮ็ดข้างใน
โอ้ นี่ สวยเลย
แบบนี้จะได้แบบนี้เนาะ
ใส่แกงเคใส่เนี่ยแกงหอยแกงข้าวโพดนี่อร่อย
อ๋อ ครับขอบคุณครับ แบบตาเสือนะครับ
แปะ ขอบคุณเจ้า
แบบตาเสืออ่ะเดินต่อครับ
แล้วก็
ประกอบ
ต่อจ้า
โอ้
ผลไม้ป่า
ช่วงนี้บุกเนาะ
เจ้า
บุกมีเยอะ
บุกก็จะเยอะนะครับนี่
ทำ
บุกบุกนี่คือแปรรูปได้หลายแบบนะครับนะเป็นก้อนเป็นเส้น
แมน แมน
แล้วก็แบบ original นะครับแบบนี้
เฮ็ดแทบเนาะ ที่ห้องเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดแทบเฮ็ดแทบ
อันนี้คือเห็ดแต้ม
บ้านเรานะ ลำหนึ่งยังมีไปเจน้ำเนาะ
ครับ
หวาน
ถั่วเน่าแผ่นถั่วเน่า ต่างๆครับ
หมักกอกก็มีนะจ๊ะ อันนี้แบบดองเรียบร้อย อันนี้แบบสด นี่โซอันนี้นี่เขาทำหมักวาวแห้งเอาไปใส่ต้มปลาอย่างก่อนลัง
แปรรูปให้เป็นแห้ง
เปรี้ยวๆหน่อยแทนมะนาวนะ
ครับ
โอ้แตงดอย
โซนของแห้งนะครับ
อ่าดูของแห้งมีถั่ว
แปรรูปให้เป็นของแห้งอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
โอ้สปะฮะ
โอ้
แบบทรงเครื่องก็มีธรรมดาก็มีเนาะ
ดูของ ครับ
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วเนาะใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
ค่ะ ปั้นซอยน้อย
ใส่ไก่เมืองนะคะ
ค่ะ
ใส่ไก่เมือง
อุ้ย จี้กุ้ง
โอ้เจอจิกกุงไหม
โอ้ไปดิ
จิกกุงจิกกุง
มาแปดสิบ
โอ้
โอ้ อันนี้ลูกฝั่งพุ่นมากะค่ะที่กรุงนี่
จิกกุงนะครับ
ขายจะได้แน่
โอ้
ตัวละสองบาท
สิบตัวเศร้าห้า
สองบาทครึ่งตัวละสองบาทครึ่งนะครับ
สิบตัวเศร้าห้า
แล้วก็มีรถด่วนรถด่วนมาแล้วนะครับรถด่วนนี้เยอะเลย
ว้าย
อันนี้ปลาลากกล้วยหรือเปล่าครับ
ปลา ปลาลากกล้วยโอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปลาลากกล้วย
ลาดอีแม่นี่นะท้องของบ้านลาดอีแม่เลยดอก
โอ้นี่นี่ดูรถด่วนรถด่วน
ยอด
รถด่วนมาแล้วตัวรังต่อก็มานะครับนี่รังต่อแบบ
ร้านคุณแม่นี่มีทุกอย่างทุกฤดู
สดสด ดูยังเป็นยังไงรังต่อดูรังต่อเลยครับ
ไข่ก็นะนี่ ไข่ก็เนาะ
มีละมีละ
ของป่าครับต่อต่อนี่เขาบอกว่าเอาไปทำน้ำพริกอร่อยมากนะครับ
ตัว ที่ถุงไหมไปที่เอาไป
ครับ
ขัวให้ยายพรอ่ะ ใครยังได้ก็
ตัวสองบาทครึ่ง
ห้าค่ะ สิบตัวยี่สิบห้าบาท
เอา
เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตัว
โอ้
นี่หกขีดไงหกขีดไง หกขีด หนึ่งโลเจ็ดร้อยห้าสิบ
เป็นเยื่อไม้ไผ่นะครับ
เจ็ดสิบห้าก็ร้อย เก้าสิบเก้าสิบ
เก็บแห้ง
เออใส่เบื้องเชียร์ก็ลอยแล้ว
ไปเชียงใหม่นี่จะตาย
สิบเหรียญ เก้าสิบเก้าสิบ
ได้ก่อน ลอยนึงก็ใช้
เออใส่แล้วใส่แล้ว โลสองร้อยหกสิบ
ฟาน
โลสองร้อยหกสิบเออ
ครับ
อันนี้ขึ้นโลร้อยโลโล
ไป ที่กลุ่มฝั่งนู้นไปที่
ร้อยหกสิบโลร้อยหกสิบเออ
อ๋อไปซื้อไปฝากยายพร
จิกุงจากพม่า
เจ้า
อ๋อ
ตัวเท่าไหร่เจ้า ตัวสองบาท สองบาทเกินนะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ก็
ขนมจิกุงนะครับ
สามสิบเอาตัวมาใส่อีกนะ
มีสองมันมีสาม
ตัวใส่
เอาไปตัวใส่หน่อย
คน สามมันสักอย่าง
ร้อยห้าสิบได้หกสิบตัว
อ๋อ
ตัวสองบาทเกินใครดีใครดีเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อจิกุกลับบ้าน บ้านเราก็เคี่ยมเขี่ยมันนี้มันออกหนักเนาะ
ครับ
ตอนฝนตกอะค่ะ
นี่ได้จิกุงมาละ นี่คนนี้อันนี้ลืมชื่อไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้วครับ
ร้อยห้าสิบ ฮิตฮิต
เห็ดจากไม้ไผ่อะครับ
ฮิตไม้ไผ่
อะไรวะเนี่ยเอฟพีว่ะ
ฮิตเพ่
ไม่ยังกิน
<laughs> ยำกินนะครับอ่า ดีๆนำๆค่ะ
เออ
อ่ะ นี่แล้วก็เห็ดฟางนี่เยอะมากนะครับขอบอกว่าอลังการนะครับนี่ของป่าช่วงฤดูฝนนะครับคึกคักเหลือเกิน
ฟ้าเอารุ่นนี้
ทุกคน แห่ซื้อของกันกลับบ้านครับ
ขายดีขนาด เห็ดฟาน
ครับ
โอ้ตู้เขาต่อแตะต่อว่าน่ะ
ใช่
เนาะ โอ้ไปชิมเนี่ย
น่าลานตาเหลือเกินเอาของครับ
ที่นี่ขายโลเท่าใดน่ะพัน พันเดียวกะ
พันเดียว
โอ้
เออออกใหม่นี่พันหก
ถูก ถูกกว่าบ้านเฮาน่ะ
ออกใหม่พันหกแบบนี้นี่พันเดียว
ถ้าซื้อที่แม่นี่พันเดียวเลย
พันเดียวเลย
โอ้โหตัวหลวงดุดดัดดุดดัด เอ้ยนี่โลจะได้จ้า พันเดียวอ่ะ
ก็พันเดียวอ่ะวันนี้
ถูก ตัวใหญ่นะ
เน่านะครับ
โอ้ขาเป็นม่วน
เอออันแผ่นใหญ่ๆนั่นไปเลย
อลังการมากนะครับ
โอ้
สวยมาก
ฝั่งแม่สายมีครบ
สวยมาก
ขับลูกใจอ่ะ
ทุกอย่างนะครับไม่ต้องข้ามไปฝั่งท่าขี้เหล็กก็ได้นะครับ
พันเดียวอ่ะ
ที่นี่ครบจบที่เดียวเลยที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
ยาแม่เออแผ่นใหญ่ๆไป เดี๋ยวก็จะเราไม่ไปเลยแบบ
โอ้ปะ
ครับของท้องถิ่นมากมาย
โอ้บะฟักแบบแต่นี่น่ากินเนาะ
ครับ
เอาค่ะเจ้า
โอ้
ส้มโอ
หวานปะคะ
บานเจ้าแก้วก็ห้าสิบอ่ะเจ้า
นี่กินขนมเนาะเต้าหวย
เต้าหวย
อันนี้เต้าหวยเจ้า
เต้าหวยน้ำอ้อย
เต้าหวยเนาะ
เต้าหวยไม่ใส่น้ำอ้อยอร่อยนะ
อ๋อ
เออชิมดูไหมคะ
แม่ขายยังไงนี่
ถ้าเป็นแกนร้อยหนึ่งเจ้า
กันร้อย
เจ้าเป็นแก้วคอห้าสิบเจ้ามีเจ้ามี
ชิมก่อนไม่ใช่ชิมก่อน กลัวมันส้ม <laughs> ถ้าหวานนี่อร่อยกะ
เจ้า อันนี้มันส้มเจ้ามีแต่อันหวาน
ส้มก็
เขานี่บานนะเจ้า
คัน
ตามค่ะมันเป็นอันอ่า
โอ้มีตาปั๊มตัวนั่นแน่
ครับ
โอไซเนอร์ค่ะอร่อย
มีแบรนด์ด้วย
รุ่นเดียวกันหมดเนาะ
เจ้าเอาลูกใหญ่นี่เนาะป้าขายร้อยสี่สิบ
ร้อยเดียวอันไหนร้อยเดียวพ่อง
เออเอาให้นี้ไปก็ได้นะ
เล่นเล่นเล่น พิเศษพิเศษ
เออพิเศษถ้ามาถ่ายวิดีโอนะ
ละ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 
อุดหนุนส้มโอละครับ
จิกุง ส้มโอ ขายดีขายดีนะคะ
ครับ
สวยๆเลย ปั๊มด้วย
ตอนนี้กำลังติดใจเห็ดไม้ไผ่นะครับเนี่ย
โอ้หนึ่ง
โอ้นี่ซาวบาทเท่านั้นเนี่ยเห็ดไม้ไผ่เนี่ย ชอบมากเลยอ่ะเมื่อกี้ เขามีชื่อเรียกของเขาด้วยนะครับนะ เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
สปะของแห้งเนาะ ผักกาดดองก็มี หมักวาวเนาะแห้งเนาะ ขนม ใครมาเดินแม่สายอย่าไปเดินโซนข้างในอย่างเดียวมาแวะตลาดนี่ ม่วน
ตลาดสดนายบุญยืน เขาบอกว่า ครบเครื่องเหลือเกิน
ครบเครื่องผักก็มีเนาะ
ครับ
มะนาวก็มีนะคะ
ผลไม้รากไม้ผักของท้องถิ่นต่างๆของแปลกตา
อยาก เลย นี่ ถั่วเน่าเอาไปคั่วเนาะ
นี่ถั่วเน่า
จ้า ผักกับลาบ ทางโลกมันงามงามนี่
จ้า
โอ้เนี่ยทางโลสวยเนาะ
โอ้ฮังโลสวย
ตัวนี้จ้า
เอาฮังโล
ทางโลขาย
ปัจจุบัน
เอาเลย
ยังได้
ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ
เอาเลยดู
ตามบ้านเรือนต่างๆทั่วไป
มีที่จับด้วยนะน่ะ หนักไหมคะหนักไหม
เออ เออมัน
โอ้หนักขนาด
หนัก
คนดีอะดู
เอาขายยังได้น่ะ
สองร้อยห้าสิบอะดู
สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เอาใช้ได้อันนี้
แข็งแรงเนาะ
อืม
บ้านเขามันเป็นตะแกรงบ่ได้น่ะ
ครับ
เป็นเล็กแข็งแรงขนาด
อันนี้มีเหล็กด้วย
อร่อยเนาะ
ตรงนี้มาขายใหม่เนาะโอ้ผักเป็นกองกองเลย สวัสดีเจ้าไม่ซุ้งค่ะไม่ซุ้งภาคอย่างแม่
အခု ငါတို့သူများ နဲ့ သူများ ရဲ့ကို တော်တယ်မင်းဘာလို့လူ
ภาคหนอก
กับน้ำพริกเออกับน้ำพริกช่างก็อร่อย
อ่า
ครับ
เอาแหละเอาไปทำตัวแหละ
จ้า ครับผม
อ่ะจราจรติดขัดนิดนึง
ชายแดนติดชายแดน
อ่ะติดไฟแดงละ
ผักคุ้มสาบาทสาบาท
โอ้โหตลาดของเยอะนะเนี่ยครับ
แมน
ความคึกคักของฤดูฝน
ดูดูต้องกระดอกหูหน่อยนะสาบาทเนาะ
เป็นข้าวฟืนข้าวเจ้า
ข้าวฟืนข้าวนะครับจะเป็นสีขาว
ทำมาจากข้าวอันนี้เป็นขนมปาดเจ้า
อ๋อขนมปาด ไม่ใช่ข้าวฟืนน้ำอ้อยเนาะอ๋อขนมปาด
มันก็อันเดียวกันเพราะมันทำมาจากน้ำอ้อยไง
อันเดียวกันอ๋อ
อ่าเพราะว่าเอาข้าวฟืนขาวนี่แต่เอาใส่น้ำอ้อยเฉยๆมันก็เลย บางคนก็ห้องข้าวน้ำอ้อยบางคนห้องขนมปาดมันอยู่ที่เขาจะอู้มากกว่า
อ๋อโอเคครับ
แต่มันเป็นอันเดียวกัน
อืมครับขอบคุณครับ
คนมอมมีแล้วหมดแล้ว
<laughs>
คนมอมหมดแล้ววันนี้
ของท้องถิ่น
มันกินเอาเหมือนกันต่างกันหนอ
เส้น
กินอ่ะติดเย็นนะ
แป้งแผ่นๆ ครับม้วนมากม้วนครับ
กินอ่ะ ฟางหน่อยๆหวานปอม
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่
เฮาหวานปอม
ข้าวเส้นข้าวเส้นข้าวหม้อ
เปิดปากหาข้าวหมอข้าวหมอเออข้าวสารข้าวจันหน่อยจึงตุงเข้ามา
ข้าวโม่ของแท้เจียงตุง
อันนี้ล่ำอยู่แต่เขาแปลงเนาะ ไปจังหมดเฮ็ดอ่ะหนึ่งนึงนึง
ข้าวแป้งนี่บ่ล้ำ ของแท้ต้องเป็นข้าวโม่
อันนี้เปิดโม แม่นอันนี้เป็นข้าวสารโมกันหน่อย
ข้าวโม่ ข้าวสารมะโม่กลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
ค่ะเจ๊ก็โม
ข้าวซอย
ค่ะ
อืม
ขนมจีนข้าวโม่
ค่ะ
โอ้เส้นกันงามงามแน่เลย นี่อย่างนี้ค่ะนี่
ตลาด ไทยใหญ่นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของแป้งกับเส้น
อันนี้ให้เข้า ป้าใส่เข้าในมันนะ
โอ้นี่อะไรนะกระติบข้าวเหรอ
เข้าเจ้า
<laughs> แอปเข้า
แอบเข้า
นี่
โอ้ ดี ไอ วาย จากไม้เลยเนี่ย
ป้า บนกำนักเอามาหึมเดี๋ยวนี้
โอ้นี่สวยเนอะ อ่ะเปิดเปิดดูข้างในอ๋อโอ้งาน
โอ้
ปงเขาแล้วก็เขาใส่ในมัน
เหมือนบาท
งาน handmade
แล้วก็เอาผ่าฮับมันเจ้อันนี้มันนุ่มดี
อ่า
<laughs>
ก็ป้า
ห้างหลีแตะห้างหลี
สวยๆเลยเนี่ยครับ
คุณแม่ก็สวย
อ่ะนะ
เหม็มฉวยหายฉวย
เอ้ยนะ
อันคนคน
<laughs>
ห้างหลีแต่แต่ค่ะ
ขายมันฉวย คนขายมันฉวย
ห้างลี
ขายกระบาทค่ะ
ห้างลีแต่ค่ะเนี่ย จักบาทเนี่ย
ขายจักบาทค่ะเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าร้อย
อ๋อโดโดทำจากไม้นะ
ห้าร้อยเพื่อคนสนใจเนาะเพราะเป็นงาน handmade ไงครับงานฝีมือนะครับนะ
อันนี้ดอกที่ใส่ข้าวเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกที่ทำสีเหลืองให้ข้าว
อันนั้นดอกปุดใช้ข้าว
ให้ใส่ข้าวให้เหลืองๆนะดอกพุด
ดอกดอกอะไรนะ
ดอกปุดดอกปุด
ดอกปุด
ค่ะ
ดอกปุด
ยายค่อยหัวละ
อ่าดอก
ดอกพุด
ดอกย่ำเข้าเจ้าดอกย่ำเข้า
ครับ
ดอกย่อมข้าว
ขอบคุณครับ
ใส่ข้าวแล้วมันจะเหลืองๆอร่อยหอม
อืม
กินอยากหน่อยได้มาต้มกองเอาน้ำมันกัน
<laughs>
อ่า
อ๋อได้ต้มแล้วเอาน้ำมาผสมกับข้าวเนาะอ๋อ
ต้องทำเป็นนะ
ครับ
โอ้นะคะขนาด
เออ
<laughs> ครับม่วนม่วนการม่วนขนาด
เออ
ที่ใส่ช้อนก็มีนี่
อ่ะอันอันนี้ใส่ ซุปใส่เต้นเนี่ย
อ่าใส่เตียน
เจ้า
ใส่เตียนไปวัด
เออแม่นเดียวแม่นเดียว
พ่อนำน้ำค่ะเออเล่นน้องอ่ะอ่ะ
<laughs> อุดหนุนครับอุดหนุนครับ
โอ้นี่อะไรเขียดหูหนู
เรียบปูรู้ค่ะ
เอ๊ะหูหนูค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วตุ้มสวย
เขียดค่ะเขียดทอดค่ะ
เขียดแห้งเขียดแห้ง
เอาละค่ะ
จัดข้านค่ะ
เขียดแห้งเอาไปทอดเอาไปใส่แกง
โอ้หน่อไม้น้ำค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
มาซุงค่ะ
ม่วนม่วน
ขายยังไงคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
อันนี้ขายยังไง
อันนี้นะหน่อไม้น้ำเหรอ
หน่อไม้น้ำ
หน่อไม้น้ำห้าสิบบาท
อันนี้มาแล้วสองบาท
โอ้
มะซาวค่ะ โลจะได้นี่
เดี๋ยวเราซื้อหน่อไม้น้ำกลับบ้านเนาะ
กิโลด้วยเอาละค่ะ
ครับ
เอาครึ่งโล
อันนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบแก่แล้ว
เดียว อันนี้มาแล้วห้าสิบบาทแกมัน
ห้าสิบ
อ่าโลนึงค่ะ
ที่แก่แล้วก็ห้าสิบ
อ่ะ
ซื้อหน่อไม้น้ำมาช้อปปิ้ง
หน่อไม้น้ำนะครับห้าสิบบาท
อร่อยอร่อย
หากินยากนะครับก็มาอุดหนุน ครับ
แกะแล้วเป็นแบบนี้หวานๆจะกรอบๆเหมือนกินเปล่าๆก็ได้นะ
อืม เอาไปผัดก็อร่อยเนาะ
ขอบคุณเจ้า
ได้ละนี้เต็มไม้เต็มมือละ
เอาไปผัดพอ วันนี้ซื้อจี้กุ่งซื้อหน่อไม้น้ำ
ครับ
โอ้โห เห็ดฟานนะ
เห็ดฟานเยอะครับช่วงนี้ครับ
จะหวานหวานนะเห็ดนี่นะ
บ่ค่าส่งเลยเสียงหมดอะไรก็บ่ค่าส่งเลยเสียงหมด
โอ้
โหไปกินข้าวซอยก่อนแล้วก็วกกลับฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
ไป
ขายตุงเนาะ
ไปวาดกันพรุ่งนี้
ไปวัดไปวัดฮะ
ใจอ่ะ
ใบตองกล้วยก็มีราคานะครับเอามาขายได้ สร้างรายได้นะครับ
เห็ดเห็ด โอ้เห็ด ขายเห็ดขายเห็ด
ไก่ไก่เห็ดต่างๆนะครับ
หวายก็มีนะจ๊ะพี่ทิพย์
เนี่ยมีข้าวซอยน้ำคั่วคนนี้อยากกินนะครับ
เลี้ยงไปก่อน
โอ้จราจรติดขัดนิดนึง <laughs> คนมาตลาดแห่งนี้เยอะครับ
ไม่ค่อยสวยนะเจ้าไม่ค่อยสวยนะ
ผักนี้ครับ <laughs>
ผักที่ดูหวายหวายก็ หวายก็มี หวายก็มี อะไรก็มีหมดกัน
ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของหน้าฝนฤดูฝน อะโวคาโดทุเรียน
ไป หอมหอม อยากมาปลดปล่อยแล้ว
อ่ะหอมก็มี
ของหวาน กำลังเปิด
大家说啊，肯定啊嘞。
อ๋อกำลังเปิดของหวานเนาะ
ของหวานเจ้า
ครับ กำลังเปิดร้าน
ค่ะ
โอ้ มาเตอะเสื้อผงเสื้อผ้ามีมดการนี่นะของกิน
ใช่
ชาวไทยใหญ่ของกินคนไต้ ของป่ามีครบทุกอย่างนะคะของใช้นี่มีแถวแห่แถวแหน่งคุณไปเทียบนะ
โอ้
ม่วนตะนอกกัน
อุปกรณ์ดักจับปลา
เห็ดเยอะมาก เห็ดฟานอ่ะ
เท่าที่เห็นนี่เห็ดจะเยอะนะครับ
แม่น
นี่
ฟานเยอะ
ละลานตาเหลือเกิน ขายดีเนาะ
ขายดีอยู่
<laughs> ขายดีขายดี
เอาไปทำอย่างกินอร่อยนี่
ไปพัดเหรอเจ้า อันนี้เอาไปแกงก็ได้
อ๋อไปแกงเนาะ
อันใหญ่เอาไปพัด อันใหญ่เอาไปพัดอร่อย
แกงก็ได้ผัดก็ดีนะครับ
ก็จะมียางยางหวานเนาะเจ้า
สองพี่โล
ครับ
โอ้เนี่ยไปที่
โอ้
คลังสมบัติ เต็มกล่องเลย
ของป่ารังต่อนะครับ
แหม เนื้อก็มีนะจ๊ะเนื้อ
อันนี้เนื้อแพะเนาะ เนื้อแพะ แดดเดียวเนื้อแพะแห้ง
อันนี้ไปยำแล้วพัดโต๊ะอร่อยยำเนื้อแพะ ถั่วเน่าสวยๆเลย เฮ้ยเครื่องดนตรีม่วนเลยนะ
<laughs>
ลองกอง
โอ้เครื่องดนตรี
โอ้ม่วนเนาะ นู่นก็เคาะนู่น
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะเครื่องดนตรีชนิดนี้
โดลองเล่นให้ฟังหน่อย
<laughs>
สามสิบสามสิบ
เล่นให้ฟังหน่อย
ฮะสามสิบบาท สามสิบบาท
สามสิบอ่ะ
ทำไมถูกจังเลยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้อยู่ อันนี้อยู่ สามสิบ
อะไรบาบาแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เมาเมา
เมา
เอามาอันหนึ่งแล้วไปให้หลาน
เมา อุปกรณ์เมาสามสิบบาทนี่เหรอทำไมถูกจังอ่ะ
เอาเข้าไปเพลงให้ฟังหน่อย
อ่ะขอขอขอฟังเพลง
မြန်မာ လက်မှုနုပညာ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์โชว์หนึ่งเพลงโชว์หนึ่งเพลง
ချုံနုံဒီ
อ่ะ โอ้โหอ่ะอุดหนุนอุดหนุนสามสิบบาทไม่แพงนะครับเขาเรียกว่าเมาเนาะ
เมาเมาเมา
เมา เมาอ๋อ
ရှူရှူရှူ ရှူ
ชิวชิว
<laughs> ชอบครับชอบครับ
ขอบคุณจ้า
สามสิบบาทเองนะเนี่ยอ๋อโอเคขายดีขายดีเนอะ
ขายงานขายอย่างอะโวคาโด
ดูสิครับ
โลสี่สิบมาจากพม่าเนาะโอ้อะโวคาโดฝั่ง
ค่ะ
อ๋อ
นู้นแฮะแฮะ
อันนี้พันแฮทเนาะ
ค่ะ
พันแฮทเนาะ
อร่อยครับ
อ่ะขายดีขายดีจ้าครับ
พี่เอาหนุนขายว่ะ
อ่ะอุดหนุนนะอุดหนุนนะ
อร่อยไหม
အားပြ မှာစိုးရတယ်နော်
อร่อยครับ
ชิมนะ
อ่ะอุดหนุนอุดหนุน
ได้นะคะ
ငါ ဆိုင်လိဖြစ်ပြီ
อ่ะ เป็นไงเอ่ย
มันๆหน่อย
มันๆเนาะอ่ะอุดหนุนนะ อ่ะนอกจากจะได้ซื้อสินค้าแล้วก็มีเครื่องดนตรีจากฝั่งนู้นนะครับ
อร่อย
อ่า
ตีไปเรื่อยก็เป็นเพลงได้เนาะ
<laughs>
ขายดิบขายดีจ้า
ครับ
จ้า เอาเป็นยัง ได้มาละของเล่นหลาน
ไว้มาเที่ยวกันได้นะครับตลาดนายบุญยืนนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับว้าว
ค่ะ ม่วนขนาดเด้อ เราจะเคาะพอเราเคาะมันไม่ดังนะเออแล้วไม้เหรอ
ไม้นี่ไง <laughs> โอเคครับ
โอ้
น้ำพริกกินที่บ้าน